We are the champions, my friends And we'll keep on fighting till the end we'll... ถ่างบประมาณแผ่นดินเปรียบเสมือนไอศครีมแท่งหนึ่งไอศครีมแท่งนี้จะถูกส่งต่อไปเรื่อยๆและถูกกัดแทะตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางกว่าที่ไอศครีมแท่งนี้จะถึงจุดหมายปลายทางก็เหลือน,น้อยเต็มทีการพัฒนาประเทศชาติจึงไม่เกิดผลอย่างที่ควรจะเป็นและสูญเสียโอกาสในการพัฒนาศักยภาพและขีดความสามารถให้มีความเข้มแข็งทัดเทียมกับประเทศอื่น เรามาดูกันครับว่าไอศครีมจะเหลือแค่ไหนนี่คือห้องเรียนที่ยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคลบางคนนั่งโต๊ะบางคนนั่งพื้นใช้เก้าอี้แทนโต๊ะมาคนนอนเมากับพื้นส่วนนี่คือโรงอาหารที่3ปีแล้วยังสร้างไม่เสร็จเมมเ้นคุยทักดึงมาสั่นะ ว่าไปที่นี่ก็ฝึกให้นักเรียนมีน้ำใจู้จักแบงปันนี่ไม่ใช่เรื่องดีละแต่มันคือปัญหาที่จะนำไปสู่ความพินาศทำไมที่นี่เป็นแบบนี้ล่ะทเรากลับมาดูที่ต้นเหตุกันครับตอนนี้ครับท่านผออาคุณจะพงงบประมาณโครงการการเดินฟรีที่คุยกันไว้ ดำเนินการเรียบรีอยนังเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับจะเส็จสมบูรณ์ด้วยครับวันยูคองเดี่ยวพอจะชี้แจงความค้าเข้าใจกับผู้ของอีกทีครับแล้วต้องเก็บเพิ่มกับผู้ปกครองด้วยใช่ไหมครับอ่าใช่ใช่แล้วทรงเรียนได้รับงบปมาง โครงการการเรียนฟรีถ้าเป็นค่าใช้จ่ายเล่าเรียนและอุปกรณ์การเรียนการสอนแต่จำนวนเงินไม่เพียงพอจึงขอจําเป็นต้องเก็บเงินเพื่อจากผู้ครองค่า,าเครื่องแบบและหนังสือเรียนคนละหรอบาทไหนว่าเรียนฟีมาเก็บเงินเพิ่อมอีกตัารไมเลเรียนมาไม่เคยหาหนังสือบ้างเลย หแม่หนังสือที่โรงเรียนยังไม่พอเลยเจ้าหนังสือที่ไหนลัมาอ่านอ้าวเก็บเงินจากผู้ปกครองไปแล้วคนละ5 0 0บาถทถ้ามยังไม่พออีกอะน่าสิแม่น่าสงสัยเนาะอย่างเงี้ยต้องไปคุยกับผู้ปกครองคนอื่นแล้วแหละเอางี้เดี๋ยวเล่าเขียนหนังสือร้องเรียนไปที่ปปชเขาจะได้มาตรวจสอบที่โรงเรียนอยอของเราสวัสดีค่นนะนักเรียนสวัสดีคับ พออกับคุณครูจิลาพงไม่อยู่หรอคะพออไปราชการส่วนครูจิลาพงลาค่ะนักเรียนคะคุูมีข่าวดีจะบอกค่ะข่าวอะไรคะูนะคะทางปวชตรวจสอบแล้วนะคะว่ามีการทุจริตจึงได้ลงโทษทางวินัยพออกับครูจิลาพงแล้วค่ะย งเรียนเราจะได้คนดีมาบริหารนะคะใช่ครับโรงเรียนเราจะได้ดีขึ้นพวกเราจะได้มีอและคนที่สดใสแล้วก็เป็นคนที่มีคุณภาพเพื่อพัฒนาชาติด้วยครับการทุจริตเงินของหลวงเป็นการรักทรัพย์ของประชาชนไม่ว่าจะมากหรือน้อยไม่ได้มีผลดีกับใครเลยแม้กระทั่งคนที่ทุจริตเองเราต้องร่วมกันต่อสู้กับการทุจริต และอื่นตะหนักไว้ว่าทุจริตคิดโกงชาติจับพินาศทั้งราชรัฐ